นี่เหรียญ Luang Pho Sud วัดกาหลงนะฮะ เหรียญเสือเผ่นปี17สุดวัดกาหลงก่อนอื่น ยกเหรียญมานี่นะครับท่านต้องรู้เลยว่าทรงของเหรียญเนี่ย เราส่วนใหญ่ถ้าเหรียญเนี่ยจะดูตัวตัดกัน เหรียญ Luang Pho Sud เนี่ยเป็นเหรียญที่ มีค่านิยมมากตอนนี้นะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ก่อนอื่นนะครับการดูที่วัดกาหลงเหรียญนี่จะออกวัดสารคืนด้วยนะครับ เหรียญถ้าวัดกาหลงเนี่ยจะมีเขาเรียกมีตอหรือเนี่ยครับเนี่ยจะมีตัวตัดเนี่ยนะครับจะเป็นขยักถ้าเป็นวัดสารคืนเนี่ยจะเรียบเลยจะไม่มีติ่งตอตรงนี้ฮะเดี๋ยวไม่ค่อยชัด เนี่ยครับ เนี่ยนะโปรดสังเกตนะครับมันจะคล้ายๆปึ๊บตามกระหนกรอยตัดตามกระหนกเลยแต่จะมีติ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นติ่งขยักจึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยครับแต่ถ้าเป็นวัดออกที่วัดสารคืนตรงนี้จะเรียบจะไม่มีติ่งนี้จะเรียบเลยเพราะฉะนั้นตอสองตอนี้สำคัญมากจะตัดตามกระหนกนะครับนี่ครับมีเนื้อเกินเป็นติ่งขึ้นมา เนี่ยครับ นี่คือจุดเหรียญนะฮะเหรียญที่สวยเหรียญที่เป็นเหรียญรุ่นแรกแล้วเดี๋ยวดูยังไงว่าเป็นรุ่นแรกมีบล็อก2บล็อก3อันนี้คือบล็อก A บล็อก A เนี่ยนะครับจะไม่มีเส้นแตกตรงนี้ ตรงฐานนี้จะมีเส้นแตกปื๊ดมาติดนี่ นะครับแล้วก็ในซอกแขนจะมีอีก2ขีดนะครับ เพราะว่าถ้าแตกแล้วจะเป็นบล็อก2บล็อก3ไปแล้วนะครับแตกในซอกนี้2ขีดถ้าแตกในซอกแล้วก็ตอกแตกในฐานนี้เป็นบล็อก2บล็อก3นะครับส่วนบล็อกแรกนะครับ มือนี่เขาเรียกมือคีบบุหรี่นะครับคล้ายๆ ที่มือจะมีเหมือนมีเส้นแตกพอดีผมว่าเกี่ยวกับการแกะแต่ว่าบรรดานักเล่นเหรียญแล้วก็เซียนพระเนี่ยก็จะเรียกว่ามือคีบบุหรี่คล้ายๆคีบบุหรี่ในซอกแขนซอกนิ้วเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเหมือนแท่งบุหรี่เขาเรียกมือคีบบุหรี่แต่ว่าเส้นแตกในนี้ไม่มีจะเรียกว่าบล็อกแรกนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูยันกันต่างๆส่วนเสือนะครับส่วนเลข7ตัวนี้นะครับปลายก็จะ เป็นลูกน้ำนะเป็นกลมๆเลยนะฮะปลายหางเลข7เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมจะ ได้เรียนรู้ไปกับเหรียญเดี๋ยวนี้อย่างนี้หลายหมื่นนะฮะสวยๆแดงๆเลยก็ถึงหลักแสน นะครับเหรียญ Luang Pho Sud เนี่ย ต่อไปผมว่าจะเป็นเหรียญที่มีค่านิยมเลข7ตรงนี้จะมีเส้นแตกจากหางเลข7มาชนขอบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขยายให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เห็นชัดๆว่า คือแตกยังไง เนี่ยนะครับ เส้นแตกเส้นนี้สำคัญ เนี่ยครับ เกี่ยวกับต้องคมนะฮะเกี่ยวกับตอนแกะแม่พิมพ์หลังเสือเนี่ยจะเหมือนมีเส้นลางๆขนแมวนะครับเนี่ย ไปถึงฐานใต้ฐานที่หลวงพ่อขัดสมาธิเนี่ยนะครับนั่งสมาธิเนี่ยจะมีฐานอีกเส้นหนึ่งเป็นฐานเนี่ยเสือเนี่ยจะมีเส้นแตกริ้วๆเป็นขนแมวขึ้นมานี่ชนอยู่นี่ นะครับนี่คือบล็อกนิยมของ เหรียญนะครับส่วนใหญ่นะครับที่พบเห็นนะการพิจารณาเนี่ยบางท่านก็พิจารณาไม่เหมือนกันเอาจุดต่างๆเนี่ยเคล็ดลับต่างๆเนี่ยเอามาจดจำ ก็ได้เหมือนกันนะครับการพิจารณาเนี่ยอยู่ที่ใครว่าจะจำอะไรตรงไหนจุดตรงไหนนะฮะส่วนใหญ่จะมีที่เราพบเห็นนะครับนี่คือจากตัวตัดเหรียญพวกนี้จึงกำหนดได้ว่าเก๊หรือแท้นะฮะแล้วเป็นยังไงตัวก๊อปเป็นยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นการออกใบรับรองเนี่ยเราต้องมีความรู้ความสามารถในการตัดสินพระนะครับพระทุกองค์นะฮะต้องมีความรู้เนี่ยผมมีความรู้อย่างละเล็กอย่างละน้อยผมก็จะมาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมกับแฟนเพจ FC ของผมได้เป็นความรู้บางทีคนมีอยู่ที่บ้านเนี่ยหยิบมาก็จะรู้นะครับ ส่วนยันตัวนี้นะครับตัวเทาะนะฮะปลายยันเนี่ยจะพาดอยู่ด้านบนนะครับพาดขอบเหรียญนะครับตัวล็อกเหรียญเนี่ยตัวขอบเนี่ยจะพาดไปชนขอบเส้นนี้แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ท่านผู้ชมได้ชมง่ายๆเนี่ยจะเห็นเหมือนไม่ใช่อยู่เสียบอยู่ด้านล่างนะแต่ว่าจะพาดปลายยันเนี่ยจะพาดไปตรงขอบเนี่ยนะพาดไปแล้วอยู่ไปหยุดแค่ในร่องนี้ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็คมแล้วตรงตัวขยักตรงนี้จะมีเส้นแตกเห็นไหมเนี่ยเหมือนฟ้าแลบออกมาเนี่ยเป็นเส้นทิ้วทิ้วทิ้วเนี่ยนะฮะเป็นขีด ยาวเลยเส้นนี้ก็สำคัญต้องคมนะฮะส่วนถ้าเกหรือถอดเส้นนี้จะเบลอ นะครับจะไม่เห็นชัดแล้วมาดูยันตะก้อกัน ยันตะก้อในยันเนี่ยมีตัวเทาะ2ตัวส่วนตัวเทาะด้านซ้ายมือเราจะมีเส้นแตกนะครับมาชนตัวปลายยันอุตัวนี้นะครับเนี่ยจะเห็นไหมเป็นขีดเนี่ยครับ นี่คือจุดเล็กจุดน้อยแล้วเราก็เอาจดจำมาเพื่อเป็นความรู้นะครับ ส่วนเหรียญเนี่ยนะครับจะตรงยันตะก้อตรงตัวนี้จะมีเส้นแตกมาติดยันตัวนี้นะครับ นี่ก็คือผิวเหรียญเนี่ยเราต้องสังเกตนะฮะเนี่ยดูเส้นพวกนี้จะคม นะฮะ แล้วก็เป็นเหรียญทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อสุดจริงๆนะฮะผู้สร้างก็เป็นการพิถีพิถันในการสร้างแต่การแกะบล็อกเนี่ยที่มีเส้นแตกเนี่ยเป็นการแกะที่ แต่งแล้วก็พาดนะฮะแกะพาดแล้วก็ตกแต่งนี่เป็นเหรียญเสือเผ่นปี2517หลวงพ่อสุดออกที่วัดกาหลงนะฮะยังมีออกที่วัดอื่นเพราะว่าเหรียญพวกนี้มีเมื่อก่อนเนี่ยมีคนศรัทธาหลวงพ่อสุดมากนะครับหลายๆวัดก็เอาไปสร้างนะฮะแล้วก็เอาไป ออกวัดสารคืนก็มี เพราะฉะนั้นเหรียญยันตะกร้อเป็นเหรียญที่อนาคตจะมีค่านิยมนะฮะตอนนี้ก็นิยมแล้วนะครับ สวยๆอย่างนี้ถึงแสนนะครับ หลักหลายๆหมื่นนะฮะอันนี้ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย